สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นการไลฟ์สดขายคอนโดที่ฮาสุดๆสำหรับเจ้าของอาณาจักรคูบอลอย่างแน็กชาลี ที่มาในลุคที่ดูหล่อสุดๆ จนแฟนคลับนั้นอดแซวกันไม่ได้ อาทิเช่น วันนี้ชาลีร่างทอง หล่อมากเลยค่ะ หล่อจังเลยค่ะ แต่แอบหน้าวอกไปหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่านายหญิงกามินไม่มาหรอครับวันนี้ คิดถึงนายหญิงจังเลย และในระหว่างที่ไลฟ์ได้มีบางช่วงบางตอน ชาลีได้บอกว่าขอโทษเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะครับ พวกคุณอ่านไม่ได้ เพราะทีมของผมซื้อสด จากที่ดูแค่แชท ส่วนมากซื้อสด และเก็บปลายทางอย่างเดียวเลย และบอกว่าครบ 1,000 ห้องแล้ว และวันนี้ผมอาจจะขายได้เป็นหมื่นห้อง จนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับนั้นฮาไปตามๆกัน จนคอมเมนต์แซวสนั่น อาทิเช่น เอา 5 ห้องค่ะ จะเอาไว้เลี้ยงไก่ จอง 7 ห้อง ขอตีทะลุติดกันนะคะ เซลล์หล่อจังเลยค่ะ ขอเหมาทั้งชั้นเลย มี flash sale ไหมคะ ขอเก็บปลายทางยิ่งดีค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ทำเอาขำกระจายกันเลยทีเดียว และก็มีบางช่วงบางตอน ชาลีได้พาเดินชมระเบียง เนื่องจากมีคนถามถึงว่ามีที่ตากผ้าไหม และชาลีได้แนะนำชั้นวางกรอบรูปว่าตากผ้าได้ และที่พีคคือว่าตากหลังตู้เย็นก็ได้ และยังมีที่ฮาไปกว่านั้น เมื่อชาลีได้บอกว่าโคมไฟสามารถตากกางเกงในได้ด้วย จนทำเอาแฟนคลับนั้นเอฟเพิ่มกันคนละ10กว่าห้องเลยทีเดียว และยังมีการทิ้งท้ายด้วยว่า อยากจะบอกว่า FC ผมมีแต่คนรวยระดับมหาเศรษฐี คุณดูสิ คอนโดราคา 1.5 ล้าน 3 ล้าน 1,000 ห้อง 2,000 ห้อง ผมปิดการขายเป็นว่าเล่น และคาดว่าวันนี้ผมน่าจะขายได้เป็นหมื่นห้อง เพราะ FC ผมมีแต่คนมีระดับจริงๆ และต่อไปผมจะหันมาไลฟ์ขายคอนโดแล้ว เลิกขายครีมแล้ว เพราะไลฟ์ขายครีม ราคาไม่กี่ตังค์ คนดูตัดสินใจยากมาก แต่พอไลฟ์ขายคอนโด ราคาหลักล้าน กดตะกร้ากันเป็นว่าเล่น เอาเป็นว่าอย่าลืมไปอุดหนุนคอนโดทั้งหมด 19 โครงการกันด้วยนะคะ คอนโดสวย ใจกลางเมือง ราคาไม่แพง เหล่าชาวด้อมมหาเศรษฐีสามารถเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ